มาดูวิธีการใส่กิ่งตอนมะนาวลงถุงดำกันค่ะ
โดยเมื่อเราตัดกิ่งตอนออกมาแล้วนะคะ จะแช่น้ำไว้สักพัก
เมื่อตุ้มมะนาวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้ว เราก็จะคัดเลือกกิ่งตอนที่มีรากค่อนข้างดีเพื่อจะมาลงถุงดำต่อไปค่ะ ขั้นตอนการแกะเชือกและพลาสติกก็ควรระมัดระวังนะคะ เพื่อจะไม่ให้กระทบกระเทือนต่อราก จะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็นำพลาสติกออกนะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมถุงดำกันปกติสวนเราก็จะใช้ถุงประมาณ
ปก
สี่ถึงหก นิ้วค่ะ แล้วแต่ขนาด
แล้วเราก็เตรียมดินผสม
หลักๆเลยเราก็จะมีดินร่วนขุยมะพร้าวสับที่แช่แล้ว ปุ๋ยอินทรีย์พิษมอสใบก้ามปูก็จะทำให้โปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคอย่างคือการวางกิ่งตอนอย่าลึกจนเกินไปนำดินใส่รอบๆนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าหน่อยนะกดๆถ้ากิ่งค่อนข้างยาวแล้วก็ควรจะมีไม้ปักด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ล้มปักก็ให้ระวังนะคะ
ตอน
อย่าให้โดนราก
หลังจากนั้นก็ผูกเชือก
กิ่งกลับมาให้เรียบร้อย อย่าลืมถ้าเรามีปุ๋ยแล้วก็สามารถใส่ปุ๋ยด้านบน แล้วก็รดน้ำตั้งไว้ที่ร่มแดดรำไรไว้ก่อนนะคะประมาณหนึ่งเดือนรากก็จะเริ่มออกแตกใบอ่อน
ประมาณ
เมื่อรากเต็มถุงแล้วก็พร้อมลงแปลงได้เลยค่ะ